เจ็ดสิ่งใส่กระทง เสริมสิริมงคลข้ามปี แชร์เคล็ดลับ คำอธิษฐานผ่านกระทง รวมคำขอขมาพระแม่คงคา พร้อมเครื่องบูชา เพื่อเป็นสิริมงคล ก่อนก้าวเข้าปีใหม่ วันลอยกระทง เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทย ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ตามปฏิทินจันทรคติไทย ตามปฏิทินจันทรคติล้านนา ประเพณีนี้ กำหนดขึ้นเพื่อการสะเดาะเคราะห์ และขอขมาต่อพระแม่คงคา การขอขมานี้ คือการขอขมา ที่เราได้ใช้น้ำ และทิ้งของลงในแม่น้ำ ถือว่าเป็นกุศโลบาย ในการสอนให้คนใช้น้ำอย่างประหยัด และรู้คุณค่ามากที่สุด วันนี้ ผมมีคำขอขมา และคำอธิษฐานผ่านกระทง เพื่อเป็นสิริมงคล ก่อนก้าวเข้าปีใหม่ มาฝากทุกคนกันครับ ลอยทุกข์ลอยโศก หรือลอยเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนเข้าปีใหม่ ดังนั้น หากใครไม่รู้จะใส่อะไรในกระทงดี แอดมินขอเสนอสิ่งของเล็กๆน้อยๆ ที่สามารถใส่ลงไปในกระทงได้แบบไม่หนักไม่ล้ม ไม่จมต่อหน้าต่อตา แถมเพิ่มโอกาสในการสมหวังดังคำอธิษฐาน ตามความเชื่อของแต่ละคน หนึ่ง ข้าวสารหนึ่งกรัม แม้ว่าการใส่เหรียญจะช่วยเรื่องเงินเรื่องทองก็จริง แต่อีกหนึ่งสิ่งที่หลายๆคนไม่คาดคิด ว่าเป็นเรื่องของเงินทองก็คือข้าว อาจเคยได้ยินคำว่า หนูตกถังข้าวสาร ซึ่งคำดังกล่าว เอาไว้พูดถึงคนที่อยู่ดีๆก็ได้โชค ได้คนดีๆมีฐานะมาอุปถัมภ์ สอง ดอกรักสิบสี่ดอก ใครกำลังตามหาความรัก หรือต้องการให้ความรักก้าวหน้าและมีคนอุปถัมภ์ ดอกไม้ที่เปรียบเสมือนรักอันบริสุทธิ์ใจความรักที่มีแต่ด้านที่ดี ขาวสะอาด ดอกรัก ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ สาม ดอกบานไม่รู้โรยแปดดอก ดอกบานไม่รู้โรย คือใครที่อยากสุขภาพร่างกายแข็งแรง ดอกไม้ที่สื่อถึงความไม่ร่วงโรย และคงอยู่ตลอดไป ก็คงไม่พ้นดอกบานไม่รู้โรยอีกเช่นกัน ดอกดาวเรืองหกดอก ใกล้เข้าปีใหม่แล้ว ความมั่งคั่งความรุ่งเรืองก็ห้ามขาด ดอกดาวเรืองสีเหลืองสวย แถมมีความหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง และความเป็นสิริมงคลในชีวิตห้ามขาด ดอกจำปีสิบเอ็ดดอก ดอกจำปี คือดอกไม้ที่นิยมใช้ในการสักการะบูชา และด้วยชื่อจำปี เหมือนกับจำได้เป็นปีๆไม่มีลืม เหมาะกับผู้ที่ต้องการค้าขายให้เฮงๆตลอดปี กลีบกุหลาบสองกำ ตัวแทนแห่งความรัก ก็คงไม่พ้นดอกกุหลาบ แม้ว่าดอกกุหลาบจะมีความหมายหลากหลาย แต่การโรยกลีบกุหลาบในกระทง ก็เปรียบได้กับการเดินทางที่โรยไปด้วยกลีบกุหลาบ ทุกอย่างเป็นเรื่องง่าย ไม่มีอุปสรรค ดอกบัวห้าดอก สำหรับใครที่ต้องการสติปัญญา การเรียน การงาน ดอกบัวก็เป็นอีกสิ่งที่น่าสนใจ และน่าใส่ลงไป เพราะดอกบัวมีความหมายที่ลึกซึ้ง ดอกไม้ที่แทนการตรัสรู้ รับรู้ สติปัญญา ต่อให้อยู่ใต้โคลนตม ก็ยังสามารถโผล่พ้นน้ำขึ้นมาได้ คำอธิษฐาน ตั้งนะโมสามจบ มะยังอิมินา ปฏิเปนะ อสุกายะ นัมมทายะ ณทิยา ปุริเนทิตัง มุนิโน ปาทวะละชัง อภิภูเชมะ อะยัง ปฏิเปนะ มุนิโน ปาทวรัชสะปูชา อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตตุ คำแปล ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาซึ่งรอยพระพุทธบาท ที่ตั้งอยู่เหนือหาดทราย ในแม่น้ำชื่อนามาที ด้วยประทีปนี้ กิริยาที่บูชารอยพระพุทธบาทด้วยประทีปนี้ ขอจงเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ คำขอขมาพระแม่คงคา กล่าวชื่อ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด สัพพัง อัปปราทัง ขมัทเมพันเต อุกาสะ ขมามิพันเต คำแปล ข้าแต่คงคา ลูกขอวันทาด้วยประทีปกระทง พระแม่คงคา มีความเมตตา ต่อลูกสูงส่ง คือน้ำในกาย สามส่วนมั่นคง กายจึงยืนยง ชุ่มชื่นยืนนาน พระแม่คงคา กำเนิดจากฟ้า โปรยปลายลงมา เป็นกระแสทาน เกิดเป็นแม่น้ำ หลายนามขนาน ปิงวังยมน่าน หรือเจ้าพระยา ท่าจีน ตาปี นครชัยศรี โขงชีมูล ละหาร ห้วยหนองคลองบึง จนถึงแก่งกวาน น้ำใต้บาดาล อีกทั้งป่าป่า ลูกๆทั้งหลาย เดินทางค้าขาย สำเร็จกิจจา คมนาคม นำมากินใช้ ได้ดังอารมณ์ ยามร้อนประพรม ชุ่มชื่นกายใจ ชำระมลทิน โสโครกทั้งสิ้น สะอาดสดใส ผุดผ่องพราวตา แลเลิศวิไล แม่น้ำรับไว้ สกปรกโสมม น้ำเสียเรือนชาน ซักผ้าล้างจาน เททิ้งทับถม ไหลลงคงคา ทาราระทม สารพิษสะสม เน่าครุงฟุ้งไป วันนี้วันเพ็ญ พระจันทร์ลอยเด่น เป็นสุภสมัย ลูกจัดกระทง ประสงค์จงใจ นำมากราบไหว้ พระแม่คงคา เทวาทรงฤทธิ์ ซึ่งสิ่งสถิต ทุกสายธารา ทั้งผีพรายน้ำ อย่าซ้ำโกรธา ลูกขอขมา อโหสิกรรม ทำกิจใดๆ อุทกภัย อย่าได้เติมซ้ำ อย่าพบวิบัติ ข้องขัดระกรรม อย่าให้ชอกช้ำ น้ำท่วมพระสุธา อย่าให้สินทรัพย์ ต้องพลันย่อยยับ เพราะสายธารา อย่าให้ชีวิต ต้องปลิดชีวา พระแม่คงคา รับขมาลูกเทิน